โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมด้วยกันวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily ครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Soul Land Magic หรือว่าเกมถังซานภาค1เซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับต้องขอย้ำกันอีกรอบเนาะว่าเซิร์ฟเวอร์นี้ไม่ใช่เซิร์ฟแท้นะครับเป็นเซิร์ฟเถื่อนผู้ให้บริการเนี่ยเป็นประเทศเวียดนามเหมือนเดิมนั่นเองนะครับแล้วก็ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงในส่วนของการอัปเดตกิจกรรมของเซิร์ฟเวอร์นี้ละกันนะครับเป็นเซิร์ฟเวอร์เถื่อนนะว่าเฮ้ยเขาอัปเดตกิจกรรมแบบไหนแล้วมันมีข้อดีแล้วก็ข้อเสียอะไรบ้างนะครับเนาะก็อันดับแรกเลยเผื่อใครไม่รู้นะครับผมจะขออนุญาตเอามาเปรียบเทียบกับเซิร์ฟก่อนหน้านี้ที่เป็นเซิร์ฟแท้หน่อยละกันเนาะเซิร์ฟแท้ก่อนหน้านี้เนี่ยการอัปเดตกิจกรรมเนี่ยมันจะ run ไปตามเซิร์ฟเวอร์ครับ อย่างเช่นถ้าสมมุติเป็นเซิร์ฟเวอร์แรกๆเนี่ยอย่างเช่นเซิร์ฟเวอร์1เนี่ย มันจะ run กิจกรรม run ตู้ run อะไรไปก่อนเรื่อยๆใช่ไหมครับ run ไปก่อน run ไปก่อน run ไปก่อนแต่ว่าถ้าเป็นเซิร์ฟเวอร์หลังๆเนี่ย กิจกรรมเนี่ยนะครับมันจะไม่ตามกับเซิร์ฟแรก มันจะมีบางกิจกรรมเท่านั้นอย่างเช่นกิจกรรมที่แข่งการเติมเงินข้ามเซิร์ฟเวอร์หรือว่าบางกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมปลูกต้นไม้อย่างเงี้ยจะเข้ามาแต่ว่าบางกิจกรรมเนี่ยมันจะไม่เข้ามานะครับแต่เมื่อเทียบกับเซิร์ฟนี้นะเซิร์ฟนี้นะครับเขาเอากิจกรรม super sale กิจกรรมเปิดไอตัวหีบดาบเทพอชูล่ากิจกรรมตัวของโคมไฟกิจกรรมปาลูกดอกนะครับหรือว่ากิจกรรมตัวของพายเรือเนี่ย คือแม่งไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟใหม่เซิร์ฟเก่าเอามาหมดเลยอย่างเช่นวันนี้ล่าสุดเปิดเซิร์ฟ17ใช่ไหมครับเซิร์ฟ17ก็มีกิจกรรมเดียวกันเป๊ะๆทุกอย่างกับเซิร์ฟเวอร์ตัวของเซิร์ฟเวอร์3เหมือนที่ผมเล่นตอนนี้ผมเล่นเซิร์ฟเวอร์3นะเหมือนกันทุกอย่างครับแถมอะไรรู้ไหมระยะเวลาในการหมดกิจกรรมเนี่ยพร้อมกันด้วย เพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันก็เลยแบบว่าทำให้เราเนี่ยสามารถเล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่แล้วก็รี ID ได้เรื่อยๆอะไรประมาณนี้อันนี้คือผมพูดให้ฟังก่อนแล้วกันเนาะระหว่างเซิร์ฟแท้กับเซิร์ฟเถื่อนในปัจจุบันนะครับเนาะ แล้วก็ผมไม่แน่ใจนะว่าในตอนที่ช่วงของเซิร์ฟแท้เนี่ยกำลังจะปิดเนี่ยเขา run กิจกรรมแบบนี้ไหมเพราะว่าการ run กิจกรรมแบบเนี้ยมันเป็นการที่ เรียกได้ว่ามันเป็นการตลาดที่ทำให้คนเน้นเติมเงินไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟใหม่หรือเซิร์ฟเก่าก็ตามสังเกตไหมครับว่าเซิร์ฟเก่าเนี่ยเขาจะเติมแข่งขันกันเพราะว่าของมันดีใช่ไหมแต่ถ้าเป็นเซิร์ฟแท้ตอนแรกๆที่ผมเล่นเนี่ยเซิร์ฟใหม่ๆเนี่ยของมันจะไม่ค่อยดีแล้วคนก็เลยไม่ค่อยกล้าเติมเงินมันไม่ค่อยดีใช่ไหมแล้วก็ผมก็เลยไม่แน่ใจว่าในตอนที่มันใกล้ปิดเนี่ยมันจะ run กิจกรรมแบบดูดเงินมาทุกเซิร์ฟเวอร์เลยหรือเปล่าอะไรประมาณนี้แล้วก็อย่างที่บอกครับเซิร์ฟเวอร์นี้คือเซิร์ฟเถื่อนใช่ไหมเขา run กิจกรรมแบบนี้มาเพื่ออะไรครับไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟใหม่เซิร์ฟเก่าเพื่ออะไรเพื่อให้เราเติมเงินแข่งกันนะครับเนาะเพราะว่ามันทำกิจกรรมมาอย่างไงก็ได้ยัดแม่งพร้อมกัน7กิจกรรมอะทั้งเซิร์ฟใหม่ทั้งเซิร์ฟเก่านะครับเนาะใช่ไหมหลักๆก็คืออันเนี้ยมันเลยเป็นในส่วนของ mechanic ของเซิร์ฟเวอร์นี้ไปแล้วก็คือไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟเวอร์1หรือว่าเซิร์ฟเวอร์17ปัจจุบันเนี้ยเซิร์ฟใหม่หรือเซิร์ฟเก่าเนี่ยนะครับกิจกรรมจะเป็นแบบเดียวกันเป๊ะเป๊ะระยะเวลาการหมดกิจกรรมก็เหมือนกันด้วยนะครับนะกิจกรรมจะออกวันนี้เวลา5ทุ่มใช่ไหมแล้วก็จะมีกิจกรรมใหม่มาต่อเลยแล้วก็เซิร์ฟเวอร์ใหม่เนี่ยก็จะมีกิจกรรมใหม่เหมือนกันเป๊ะๆเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาสรุปแล้วกันว่ามันส่งผลดีแล้วก็ส่งผลเสียอะไรยังไงเนาะก็หลักๆนะครับ เอาตรงๆเลย ถ้าจะพูดถึงข้อเสียคือมันไม่ค่อยสมดุลเท่าไหร่ เอาตามตรงนะครับเนาะ ก็คือการที่ยัดกิจกรรมอีนุงตุงนางแบบเนี้ยเข้ามารัวๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟใหม่เซิร์ฟเก่านะ สมดุลหลายๆอย่างมันเสียครับ เพราะว่ากิจกรรมมันไม่ได้ run มาแบบปกติอะมัน run มาแบบกิจกรรมหนึ่งดี กิจกรรมหนึ่งไม่ดี กิจกรรมหนึ่งก็ดีดีดีแล้วแม่งยัดพร้อมกัน 7 กิจกรรมอะหลักๆเลยคือมันทำให้สมดุลของเกมเสีย แต่อย่างที่บอกถ้าเรารู้แล้วว่ามันคือเซิร์ฟเวอร์เถื่อน เราก็ไม่ต้องซีเรียสครับ เล่นแค่เอาสนุก เพราะว่าถามว่าดีไหมผมมองว่า แทนที่มันจะเป็นข้อเสียเนี่ย ผมมองว่ามันเป็นสีสันแล้วกัน คือมันมีกิจกรรมให้เราเลือกเล่นอะไม่ว่าจะกิจกรรมดาบอาชูล่า กิจกรรมโคมไฟ กิจกรรมปาลูกดอกใช่ไหมครับนะหลายๆอย่างเนี่ย ผมมองว่ามันยัดเข้ามาเยอะๆเนี่ย มันเป็นทางเลือกให้เราเลือกได้นะว่าเราจะเล่นหรือไม่เล่นยังไง เข้าใจไหมผมมองว่ามันก็เป็นข้อเสียที่มันทำให้สมดุลเซิร์ฟเวอร์มันเสีย แต่มันก็เป็นข้อดีเหมือนกันที่ทำให้เราเล่นแล้วมันสนุกเข้าใจไหม เอาตรงๆเลยคือมันเล่นแล้วสนุกนะครับเนาะแล้วก็ข้อดีเนี่ยนะเอาตามตรงเลยคือผมมองว่าการ run กิจกรรมมาทุกเซิร์ฟเวอร์แบบเนี้ยข้อดีก็คือไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟใหม่เซิร์ฟเก่าเนี่ยมันจะได้เล่นกิจกรรมแบบเดียวกันนะครับคนที่เป็นสายฟรีเนี่ยก็สามารถไปรี ID เซิร์ฟใหม่ได้เรื่อยๆไม่จำเป็นต้องเป็นเหมือนเซิร์ฟแท้ที่แบบโอ้พอเซิร์ฟใหม่ก็ไม่มีกิจกรรมเหมือนเซิร์ฟแรกๆเข้าใจไหมก็ไม่สามารถทำอะไรแข่งขันกันได้ แต่ว่าเซิร์ฟเนี้ยพอกิจกรรมมันโดนยัดเข้ามาหมดเนี่ยเราก็แค่ไปเล่นเซิร์ฟใหม่ใช่ไหมแล้วก็รีหาของเทพๆเอ้ยพอเราได้เจอของเทพๆเราก็ค่อยเล่นอะไรก็ได้ใช่ไหมเราไม่ต้องไปนั่งซีเรียสว่าเอ้ยกูต้องมาเติมแข่งกับใครอะไรยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะครับ แต่ส่วนตัวผมว่าถ้าเราคิดและเรารู้อยู่แล้วว่าเซิร์ฟเวอร์นี้คือเซิร์ฟเถื่อนเนี่ยเราจะเล่นเกมได้สนุกมากขึ้น ก็คือปล่อยให้มัน run ไปแบบนี้แหละนะครับแล้วก็ปล่อยให้คนเติมเงินเขาเติมแข่งขันกันไป เราก็แค่มานั่งรับเอากล่องเนี่ยจากค่ายเนี่ยก็พอแล้วใช่ไหมยิ่งของค่ายเยอะเนี่ยนะครับนะเรายิ่งได้ของเยอะมากๆ เราก็สบายแล้วไม่ต้องไปนั่งซีเรียสอะไร ตอนเนี้ยแต้มค่ายผมนะ ประมาณหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนนะครับ600,000ใช่ไหม600,000เนี่ยมันตีเป็นมูลค่ากล่องเนี่ยอยู่ที่ 66 กล่อง ซึ่งกล่องหนึ่งเนี่ยมันจะได้ 25 เพชรใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมต่อแบบต่อครั้งเนี่ยนะครับ3วันครั้งสัปดาห์ครั้งเนี่ยคือบอกได้เลยว่าเราได้เพชรจุกๆเราเป็นสายฟรีอีสปอร์ตเนี่ยเราเล่นแบบชิวๆครับไม่ต้องไปนั่งกังวลกับใครไม่ต้องไปนั่งตีกับใคร มันเป็นทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียแต่ส่วนตัวผมคิดว่า ถ้าเรารู้ว่าเฮ้ยเซิร์ฟเวอร์นี้คือเซิร์ฟเถื่อนเนี่ยก็ปล่อยให้มัน run กิจกรรมไปครับยิ่งดีเพราะว่าถ้าเป็นเซิร์ฟแท้เนี่ยกิจกรรมสัปดาห์หนึ่งแม่งมาครั้งเดียวนะครับบางทีเนี่ยจะมา 3 วัน 1 ครั้งแล้วก็ 3 วัน 1 ครั้ง หรือบางทีกิจกรรมเติมเงินหรือว่ากิจกรรมอะไรที่มันดีๆหน่อยก็อยู่ 7 วันใช่ไหมแต่ว่ากิจกรรมเซิร์ฟนี้แม่ง 3 วันเข้ามาที 7 กิจกรรม แล้วก็ 3 วันก็เปลี่ยนทีเปลี่ยนทีเปลี่ยนทีมันจะทำให้เราแบบเจอกิจกรรมที่มันดีมากๆ อย่างเช่น กิจกรรม 9 ช่องนะครับ กิจกรรมตัวของปลูกผักเอา EXP กิจกรรมตัวของรถไฟหาพวกตาเทพหาหินตีบวกอะไรอย่างเงี้ย ยิ่งเราแบบเฮ้ยมัน run กิจกรรมมาเรื่อยๆเนี่ยเราจะเจอกิจกรรมที่มันดีขึ้นเรื่อยๆแล้วล่าสุดเนี่ยกิจกรรมใช้จ่ายเพชรเนี่ยคงอยู่นะครับ7วันใช่ไหมเนี่ยตอนนี้เหลืออีก7วันแต่ว่ากิจกรรมจะออกไปเนี่ยก็คือกิจกรรมนี้ใช่ไหมกิจกรรมตัวนี้นะครับกิจกรรมตัวนี้จะออกไปประมาณ 3-4 กิจกรรมเพราะฉะนั้นมันต้องมีกิจกรรมเข้ามาใหม่ประมาณ2แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้มันเป็นกิจกรรมรถไฟนะผมบอกเลยว่าบันเทิงครับตาเทพรัวๆบอกเลยนะก็หลักๆจากประมาณนี้แล้วกันเนาะก็อย่างที่บอกนะว่ามันเป็นข้อเสียเนี่ยก็คือสมดุลเกมมันเสียเอาตามตรงนะถ้ามันเป็นเซิร์ฟแท้เนี่ยคนละงมด่าแน่นอนครับโอ้ยเฮียมึงทำอะไรวะเนี่ยแม่งเซิร์ฟเสียอารมณ์มันสมดุลเกมมันไม่มีแล้วมึงจะเอาอัปเดตหาเหวอะไรเยอะแยะอะไรขนาดนี้ใช่ไหมแต่พอเรารู้ว่ามันเป็นเซิร์ฟเถื่อนก็อัปเดตมาสิครับอัปเดตมาเลยอัปเดตมาเลยแจกของมาเยอะๆด้วยอะไรประมาณนี้ใช่ไหมเพราะว่าคนเติมมันมีอยู่แล้วครับใช่ไหมเราก็นั่งแค่รับของรางวัลรับแค่แต้มค่ายก็พอครับรอ run กิจกรรมเราก็เล่นไปเพราะฉะนั้นส่วนตัวผมคิดว่าข้อดีมากกว่าข้อเสียด้วยซ้ำเพราะว่าตราบใดที่เรารู้ว่าเซิร์ฟเขาคือเซิร์ฟเถื่อนใช่ไหมแต่ว่าถ้ามันเป็นเซิร์ฟแท้เนี่ยโอ้การอัปเดตแบบนี้คือยังไงก็ทำให้เกมนี้เจ๊งแน่นอนครับมันไม่สมควรอัพมาแบบนี้แต่อย่างที่บอกเนาะว่าเซิร์ฟนี้มันก็ไม่ใช่เซิร์ฟแท้ไงเราก็เล่นแบบมีความสุขแล้วกันก็หลักๆจากประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปวันนี้ผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้กันครับสวัสดีครับ